ดวงชะตาราศีในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีต่อไปนี้ใครจะปังจะซวยค่ะ มาฟังกันเลย ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน การงานของคุณในช่วงนี้ คุณอาจได้รับหน้าที่ใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้ทำ โดยที่งานนั้นจะเป็นงานที่สามารถพัฒนาศักยภาพคุณได้ค่อนข้างมากแต่อาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนในเรื่องของการเงิน ทำให้คุณนั่งคิดทุกวันว่ามันคุ้มแล้วหรือไม่กับงานนี้ที่ทำ การเงินเป็นช่วงที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนอื่นมากขึ้น โดยที่อาจมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรือคุณต้องจ่ายให้กับครอบครัวและบริวารมากกว่าเดิม นอกจากนี้อาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสิ่งของชิ้นใหญ่ที่คุณเล็งมานานอีกด้วย ความรักสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้อาจมีคนเข้ามายื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่คุณอาจตั้งกำแพงหรือรู้สึกว่านิสัยของเขายังไม่ใช่ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ต้องระวังมีปัญหาในเรื่องของการใช้เงินร่วมกัน อาจต้องมานั่งวางแผนหรือเคลียร์เรื่องเงินกันดีๆก่อนมีปัญหาที่ใหญ่ขึ้นตามมา สุขภาพระวังระบบน้ำในร่างกายหรือการดื่มน้ำน้อย ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม การงาน งานของคุณในช่วงนี้จะค่อนข้างหนัก คุณอาจต้องแบกความรับผิดชอบหรืองานหลายอย่างไว้ในเวลาเดียวกัน โดยที่คุณไม่สามารถแบ่งเบาภาระไปให้คนอื่นได้สักเท่าไหร่และช่วงนี้อาจมีงานที่เกี่ยวกับทางไกลหรือต่างประเทศเข้ามา ซึ่งจะเป็นงานที่ดีกับคุณ แม้จะหนักแต่จะทำผลงานให้คุณได้ค่อนข้างมาก การงานในช่วงนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง หรือค่ายานพาหนะ รวมไปถึงการปิดหนี้สินอะไรบางอย่างก้อนใหญ่ได้ แต่ต้องระวังว่าหลังจากติดหนี้สินไปแล้วคุณอาจกลับมาเครียดเรื่องการเงินใหม่อีกครั้ง ความรักสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้ คุณอาจได้ไปเจอชาวต่างชาติ หรือคนจากทางไกลเข้ามา แต่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจยังรับผิดชอบเรื่องความรัก หรือความสัมพันธ์ได้ไม่ดีนัก ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ คุณและคนรักอาจเดินทางไกลร่วมกันซึ่งอาจไปด้วยเรื่องของงานหรือภาระหน้าที่บางอย่าง สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดหลังหรือออฟฟิศซินโดรม ราศีมังกร สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงานในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานมากขึ้น หน้าที่ของคุณอาจถูกผลักไปให้คนอื่นทำ ทำให้งานส่วนเดิมของคุณจะโล่งกว่าเดิม แต่ตัวคุณเองก็อาจจะต้องไปทำสิ่งใหม่ๆที่กำลังเริ่มต้นใหม่ หรืออาจมีการเดินทางด้วยเรื่องของงานมากขึ้น หากใครที่อยากจะย้ายในงานช่วงนี้อาจมีเกณฑ์จะได้งานใหม่เข้ามาในทันที การเงินในช่วงเดือนนี้ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง หรือที่อยู่อาศัยมากขึ้น โดยที่คุณไม่สามารถตัดค่าใช้จ่ายในบางส่วนออกได้เลยทำให้คุณอาจต้องมานั่งเครียดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงปลายเดือน ความรักสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่พอดีกับคุณเข้ามา อาจได้เจอกันจากเรื่องงาน หรือเพื่อนแนะนำเข้ามาให้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ คุณและคนรักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งอยู่ห่างกันยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ดี สุขภาพระวังเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม การงานในเดือนนี้ งานของคุณจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อะไรที่เคยติดขัดจะเริ่มเดินไปสู่ความสำเร็จ อะไรที่รอคอยจะมาถึงในช่วงนี้ รวมไปถึงอาจมีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงานเข้ามาอีกด้วย หากคุณกำลังจะไปสมัครงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ถูกใจ รวมไปถึงได้ผลตอบแทนตรงกับที่คาดหวัง การเงินเป็นช่วงที่การเงินของคุณจะเริ่มฟื้นคืนกลับมาดีมากกว่าเดิม อาจจะไม่ถึงขั้นอู้ฟู่มากนัก แต่เป็นช่วงที่ไม่ได้ขาดมือ หรือว่ามีความตึงเครียด และอะไรที่คุณเคยลงทุนไว้จะเริ่มออกดอกออกผลในช่วงนี้ ความรักสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้อาจมีคนเก่าๆ หรือคนที่เคยคุยวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง โดยที่ความสัมพันธ์อาจเป็นในลักษณะการคุยกันไปก่อน เหมือนเป็นการลองทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้คุณและคนรักจะมีความเข้าใจกันดี และมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ สุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ราศีมีน สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงานในช่วงเดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยหรือเครียดกับงานมากขึ้นกว่าเดิม งานที่ทำอยู่อาจมีปัญหา และต้องคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆ หรือในช่วงนี้คุณอาจรู้สึกอยากออกจากงานเดิม รวมไปถึงต้องระวังคำสั่งการปลดออกพนักงานในช่วงเดือนนี้ การเงินเป็นช่วงที่จะมีค่าใช้จ่ายประเดประดังเข้ามา โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่กระทันหันเกี่ยวกับบ้านหรือมีของใหญ่ๆที่เสียหายต้องซ่อม หรือซื้อใหม่ในทันที อาจแก้เคล็ดได้ด้วยการซื้อประกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุเอาไว้ ความรักสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้ คุณอาจไม่ได้มองใครมากเป็นพิเศษ หากคุณอยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่า ถ้าคุณมีคนคุยอยู่แล้ว จะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างห่างกันออกไป ส่วนคนที่มีคู่ในเดือนนี้ต้องระวังการทะเลาะกันอย่างยิ่งใหญ่ สุขภาพ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุทางรถหรือตกบันได ค่ะเรื่องราวทั้งหมดอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ